สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเนาะ เมื่อนี้ก็พบกันยามแรงๆเนาะพี่น้อง เมื่อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดเมนูก้อยมังหอยเชอรี่แหละแต่ตอนนี้เฮาก็ยังเดี๋ยวดังไฟอยู่เนาะไฟกำลังติดเดี๋ยวเราจะไปต้มหอยแล้วเฮาก็สิ ก้อยหอยเชอรี่กินแรงมื้อนี้มื้อนี้ก็บรรยากาศอยู่บ้านหัวย่างนี่ก็หนาวหนาว ลมพัดอู้อู้พี่น้องเอ้ย หัวนี่ซะจนบ่ได้หนาวหลายมื้อเลยเนาะ อาบอยู่น้ำแต่หัวสะยากพี่น้อง อากาศเย็น ฮ้อนช่องมื้อแล้วกลับมาลมแห้งแล้วก็หนาวคือเก่าเนาะแต่ว่าตอนนี้มันยังมีแดดอยู่ก็เลยแบบว่า ถอดเสื้อแขนยาวได้เนาะบ่ฮู้ว่าอยู่ฝั่งไทยหรือว่าอยู่ทุกๆที่อยู่ทุกๆบ่อน อากาศหนาวคือบ้านหัวยางคอยอยู่บ่พี่น้อง บางคนก็เนาะเบิ่งเบิ่งแขนขาหรือว่าหยังนี่ <laughs> อยู่แห้งเขียดจนสิเข้าไปชลี่เลยพี่น้องเอ้ย แบบมันลมมันเฮ็ดให้ ผิวแห้งหรือว่าขี้ชบแห้งขี้ชบแตกเบิดเนาะ มื้อนี้ก็ ยามแลงหั่นแหละ เกลือเป็ดเกลือไก่แล้วแหละเนาะ น้องแพนเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปตลาดไปหาซื้อแนวอยู่แนวกินมาไว้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นแหละว่าง่ายๆก็ได้เฮาก็เลย สิมาต้มหมะฮอยก้อยหมะฮอยถ่าเพิ่นเนาะเฮ็ดเมนูถ่าเพิ่นยามเพิ่นมาจักหน่อยหั่นแหละ จักเพิ่นสิได้หยังแหละมากินพี่น้องเอ้ย ก็ สิเว้าถึงสองน้องแพนเนาะก็ ฝากเป็นกำลังใจเพิ่นเรื่อยๆแหละพี่น้องเอ้ย พุ่นแหละจนฮอดมื้อกำหนดเพิ่นพุ่นแหละ <laughs> จักยามใดดอก เบิ่งกันไปยาวๆเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งหอยเชอรี่เลยหอยเชอรี่กะเฮาบ่ได้หาแถวนาแถวบ้านเฮาดอกเพราะว่า มันบ่ค่อยมีนะอยู่แถวบ้านนี่ เห็นกระเจ้าเอามาย่างโลกคายน้ำกลางบ้านผู้เฒ่าเพิ่นนั่นแหละก็เลยอีต้นเพิ่นก็เลยซื้อมาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี่พุ่นเนาะ เฮาก็แช่น้ำไว้มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดก้อยมะฮอยมะฮอยเชอรี่นี่ คันบ่ก้อยก็แบบว่าเฮ็ดน้ำแจ่วส้มหรือว่าเฮ็ดหยังก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ก้อยก็แซ่บอยู่แล้วแต่ของผู้เฮ็ดแซ่บมันก็แซ่บผู้เฮ็ดบ่แซ่บก็บ่แซ่บคือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยแจ่วส้มหรือว่าสิตำป่าตำหยังโอ้แซ่บดีเนาะไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมมาหอยกันเลยว่าสิหลายถึงนะคะซื้อมาประมาณสามสิบกว่าบาท ก็เฮากล้าเกียมไว้ก็ครึ่งหนึ่งเนาะครึ่งหนึ่ง ปกติมันเต็มหม้อเต็มหม้อมากใหญ่หนึ่งแต่มื้อนี้เฮาสิต้มเอาแค่ส่วนหนึ่ง เพราะว่าเห็ดลายกินบ่หมดพี่น้องส่วนใหญ่กินอาหารบ่ค่อยเปลืองปานใดดอก เพราะว่ามัน ส่วนใหญ่เน้นกินข้าวหลายกว่านะ อยู่บ้านนอกเขานี่อาหารอย่างหนึ่งก็กินอิ่มเบิดครอบครัวเลยเพราะว่า มีหยังก็กินไปนะอยู่แบบง่ายๆกินง่ายๆเนาะ ไปพี่น้องบ่เบ้าลายยายห่าง ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเมนูต้มหมังหอยก้อยหมังหอยค่ะเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิมาเปิดหม้อเนาะ ว่าน้ำมันเดือดหรือยัง น้ำมันเดือดละบอหรือว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วเขาก็ใส่หอยลงไปเนาะ บ่ให้หน้ามาเด้อพี่น้องมันเป็นวิธี การดำรงชีวิตอยู่บ้านนอกบ้านนาเขาเนาะ เป็นแนวอยู่แนวกินนั่นแหละเขาก็เลือกบ่ได้เนาะ ทุกคนล้วนแล้วแต่จำเป็นเมิดพี่น้องเอ้ย ต้มหมังหอย น้องจ้างรถมา มาแต่เวียงพุ่นเด้ออายบ่ ล่องไปแล้วมันนี่จักมายิงผู้ชายล่องตอบกัน มาด้วยความมั่นใจ สาวสวรรค์ทิดต้ม ต้มนี่เขาก็ใส่สมมะขามเนาะ เพื่อบ่ให้หอยนี่คาว ให้มันชุกให้มันชุกเรียบร้อย เป็นที่เรียบร้อยเขาก็สิมา งัดหัวมันออกหัวหอยนี่พี่น้องงัดออกเรียบร้อยเขาก็สิมาซอยน้อยๆน้อยๆน้อยๆแล้วก็สิเอาเครื่องปรุงใส่ ก้อยนี่ก็คือก้อยเนื้อก้อยหยังอะไรเนาะ อ่ะพี่น้องถ้าเบิ่งบาดหอย เชอรี่สุกเนาะพี่น้อง นี่หอยเชอรี่ของเฮาก็น่าสิสุกได้ที่แล้วเนาะ มันก็นานเลย เดี๋ยวเฮาก็สิ ยกออกจากเตาไฟแล้วก็สิไปงัดงัดงัดหัวมันแล้วก็สิหั่นหั่นแล้วเฮาก็สิมาปรุงเครื่องกันเนาะพี่น้อง เมนูนี่แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย พอหัวหอยเชอรี่ค่ะถ้าต้มมัน ใส่มะขามหรือว่าใส่เกลือหน่อยมันก็สิแซ่บๆเลยเนาะมันสิยำกึดๆนะ ถ้าย่างก็แซ่บไปใหญ่เลยเนาะพี่น้องเบิ่งมันเดือด อันนี้ก็เป็นหอยเชอรี่พี่น้องเอ้ย บ่ บ่อ้วนเนาะสงสัยหอยตัวนี้บ่ได้กินข้าวกินน้ำอยู่ บ่มีความอ้วนเลยเนี่ย หน่วยบักใหญ่หัวน้อยๆหนึ่งสไปก้อยนี่ เดี๋ยวสิมาทำการเอาไม้งัดงัดกันเลยเนาะบัดนี้เนาะ หอยที่เฮาต้มสุกแล้วทีบร้อยหัวมันก็จ้อยจ้อยบ่ใหญ่ดอกเนาะ บ่ใหญ่เฮาก็สิมางัดหัว หอยนี่ออกแล้วก็สิมาเอานี่ เขาเอิ่นว่าเส้นเบื่อเส้นเมาบ่หรือว่า ตามังหอย อืม แล้วเขาก็สิเอาไปหั่น งัดหัวมันออกมาก่อนพี่น้อง สิร้องเพลงเอิ้นอ้ายสมหนึ่งให้ฟังได้บัดนี้ได้ มีไผแน่เคยฟังเอิ้นอ้ายใส่หมหนึ่งมุกดาวันสันติพรพี่น้องเอ้ย จักแนวได้ดอกอันอันมังหอยกับอันอันนี้ก็ได้ ฟังเสียงฟ้าห้องดังก้องสนั่นเวหา สะกิดหัวใจเลื่อยมาเกือบปีแล้วนะที่บ่มีข่าว สาวนาคนนี้ซ้ำชีวีย้อนคิดน้ำผู้บ่าว ความผูกพันเป็นบ่าวสาวตั้งแต่ข้าวเฮียนอยู่มอปลายอายได้เฮียนต่อ มหาลัยอยู่ในเมืองทอง จึงจำจากไกลน้องทั้งที่เฮาสองผูกสัมพันธ์ใจ คำมันสัญญาอายให้ว่าสิบ่ลืมบ่ไหล อยู่ๆอายก็เงียบไปจักเป็นจังใดอายบ่ติดต่อ อายเอ๋ย ฮู้ว่า น้องเอิ้นหา ได้ยินเสียงน้องบ่ฮัลโหลได้ยินบ่ ได้ยินเสียงน้องบ่พุ่นน่ะพี่น้องปุ้ยเสียงเพิ่น สำเกียรติจะนะห้อง ลองไปสั่นแหละพี่น้องเอ้ย อารมณ์ดีมื้อนี้อากาศมันหนาว มันบ่ฮ้อนฮะเด้ เอาละบัดนี้ก็ถ้าเบิ่งตอนเฮาซอยหัวหอยพุ่นเนาะ อันนี้ก็เป็นหอยที่เฮาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็หั่นมาเป็นชิ้นน้อยๆเนาะตอนหั่นเฮาบ่ได้ให้เบิ่งเนาะพี่น้องนี่หอยสลีหัวมันเนาะเฮาสิเน้นแต่หัวมันเนาะเฮาสิมาปรุงเครื่องกันเลยเนาะบัดนี้ ตอนแรกเฮาสิใส่นี่แหละ พริกป่นพี่น้องเลย พริกป่นพริกป่นลงไปเลยเนาะ กะ เป็นนัว เป็นนัว ข้าวคั่วข้าวคั่วเองเนาะพี่น้อง หอมข้าวคั่วคั่วเองมันสิหอม เพราะว่าข้าวคั่วใส่กับใบตะไคร้ มันเห็ดให้หอม ต่อไปก็สิเสริมรสด้วย ปลาแหลก หรือปลาร้านั่นเองพอเนาะ อีกจะน้อยก็ได้ไว้ อืมอีกจะน้อยเพราะมันหอม แล้วเราก็ใส่น้ำปลานิดหน่อย พอเพราะอยากมันเค็มเนาะ ต่อไปเราก็จะใส่ตามด้วย ต้นหอมผักชีไปเรื่อยแล้วก็ผักชี หรือว่าผักหอมป้อมนั่นเองพี่น้องขาดสะระแหน่เนาะสะระแหน่บริเก็บมาตนา แล้วเราก็สิมาคลุกข้าวป้าหอม พี่น้องก้อยหอย แบบบ้านๆเขานี่เด้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขาดมังนาวบัดนี้ลืมคักมังนาว ซื้อมาอยู่ไรแต่หันไว้อยู่นาพุ่นบ่ได้เอาเข้ามาบ้าน จะเป็นว่าลืมมังนาวเห็นเราได้นอบัดนี้นอ หาในไสก็บ่มีในกลางบ้านก็บ่มีขายบัดนี้ เลยบ่เป็นหยังดอกเฮาต้มใส่มะขามเลย ก็น่าสิพ่อน่าอยู่เดี๋ยวสิมาชิมรสชาติเนาะหน้าตาก็สิมานี่เด้อพี่น้องก้อยหอยเชอรี่อืม หอมข้าวคั่วแบบว่า หอมพริกป่นแอนพริกจี้เนาะ เฮาตำเองทุกอย่างมันก็เลยเผ็ดแบบหอม ใส่มือยุบเลยเนาะ เช็คเกลือแล้วหนึ่งอะ ตอนนี้ก้อยหอยเฮาก็แล้วเป็นเสร็จ แล้วเสร็จเรียบร้อยนะพี่น้อง ขาดแต่มะนาวเนาะขาดอย่างเดียวบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเฮาต้มสิส้มมะขามเรียบร้อยนี่ก็แซ่บนัวเลยพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องบัดนี้ กินก้อยหอยน้ำกันได้นี่โอ้โตแน่นๆเลย เนื้อหมหอยเชอรี่เนาะมันยำกรึบๆ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีลุงป้านะอา
กินข้าวกับก้อยหอยเนาะ น้องแพนเพิ่นยังบ่มาเฮาหนาวกินข้าวก่อนเฮาจะหาอาบน้ำก่อนเฮาก็สินอนก่อน
หนาวเนาะ
หนาวไว
แซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้มีเมนูอยู่ ปิ้งปลาแห้งเนาะแล้วก็ก้อยหอย กับผักดองแม่เห็ด
ส่งพัก ส่งพักพักดอง
ส้มส้ม
อืมเพิ่งเลย
เขาบอกใส่ตู้เย็นเนี่ย
อืมลืม
โอ้ย
เด้อพี่น้องแซ่บๆยำแรงนำกัน
แซ่บแซ่บ มันเปลี่ยนบรรยากาศ
อยู่ในเพื่อนจ้ะแม่ มาด้วยยายแม่เขามานอนบ้านเนาะ เจ้าผ่อนกับบ่าวจอนนอนนา ส่วนเท้าพ่อไปทักแขก ก้อยหอยพักสเม็ก เข้ากันขนาดเลยเยอะมาก
ตลาดนะ
ใช่บ่ใช่นะ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง โกยโกหอย
โอ้ย
อุ้ยย่อมใช่ติ น้ำสิน้อย
ไม่จังสีเซ
เจ้า ชมแห้ใส่ตู้เย็นเนี่ย
อืมหวานเนี่ย ปลาแห้ง
ปลาแห้ง
หอยยังหอยสลี
อืม ไม่เสาไม่เสาใคร ชาวแพนมันก็มาเลยเนาะพี่น้อง เฮ็ดหูหนูจะมาเห็นยังมาตำบ่นี่ อืม
มาเกี้ยงพี่น้องโอ้
อันนี้ สบายนาง เออเฮ็ดเข็มเนาะถือว่าเฮ็ดหูหนูอันนี้กุ้งเนาะ น้อยหนึ่งครึ่งโล กินสมเงินน้อย มาเด้อมาเด้อหนาวได้อาบน้ำเด้อ
กินข้าวมาไง
เว้ยพี่น้อง
หมักเกียงไง เคยกินว่าหมักเกียงไง
บอก
อยู่ในครับหน้าด้วย
ไม่เคย บอก หนังหนอกว่ะ
มามียังยำอยู่นี่เนาะ
ไปดาวกิน
มันไม่รอดให้ยำก่อน
แกะบอกออก โอ้จำพ่อได้ตรงนี้ไง กาดหลายกว่า
อืมมันไม่ใช่หมักเกียงไงค่ะ แล้วก็ได้ถั่วมันหวาน มันอยู่น้ำยำช่อฮะเว้ย บไดอึดหมักไหม้ กินจนบ่อยาก หมักแอปเปิ้ลหมักเกี้ยงหมักกล้วย
เอาบ่หมามาอวยมาแอปเปิ้ลกว่า
หมักแอปเปิ้ล
กาบนาย
หมักเชอรี่ มางุ่นแล้วไหวเจ้า สุดยอด มาแล้ว
สุดยอด
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เป็นกำลังใจให้ผมตลอดตลอดเลยเด้อพี่น้อง
ยับไป
หมวกของ
หนาว เปียงกับหนาวแค่
จำยังนะ
สองสองอันนะ
แผ่นก็ได้เนาะ
เป็นกำลังใจให้เพิ่นตลอดเนี่ยน้องแพนเนี่ยให้เพิ่นผ่านกดไว้ไว้
อืมผมเออนะคะ
อืม เมื่อนตายให้ด้วยเหรอ
ตามหมดเลย
โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้เขาก็อิ่มแล้วแหละสำหรับคลิปนี้เขาก็ขอจบคลิปเอาไว้จำนี้เด้อมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีพี่น้องบ๊ายบาย
สบายดี